งานเข้าฟิล์มรัฐภูมิถูก DSI เรียกสอบปากคำโยงคดี Forex-3D วันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำ ผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ เปิดเผยความคืบหน้าในคดี Forex-3D ว่าสำหรับหมายเรียกพยานทั้งหมด แปด ราย พบว่าในจำนวนนี้มีดารานักแสดงชายชื่อดังเกี่ยวข้องหนึ่งราย นัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่ แปด สิงหาคม ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นดีเจชายชื่อดัง นัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ศูนย์ราชการอาคาร บี ชั้น แปด โดยพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก เพื่อให้ทั้งหมดเข้าให้การชี้แจงถึงข้อเท็จจริงว่า เหตุใดจึงมีการทำธุรกรรมทางการเงิน ร่วมกันกับนายอภิรักษ์โกธิ ผู้ต้องหารายสำคัญ และอาจจะสอบถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ การรู้จักกัน จากนั้นพนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานหลายส่วน ไม่เพียงแค่เรื่องเส้นทางการเงินเท่านั้น เพื่อที่จะได้ให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาในฐานะพยาน อีกทั้งจะต้องดูว่าในกรณีเงินของนายอภิรักษ์ และธุรกิจ Forex-3D มีการโอนเงิน หรือมีการเปลี่ยนแปลงสภาพเงินไปจากผู้กระทำความผิดเหล่านี้ แล้วพบว่าเงินจำนวนนี้เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับทั้ง แปด ราย พนักงานสอบสวนจะต้องตรวจสอบด้วยว่าเป็นจำนวนเงินที่ถูกทำธุรกรรม โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับดารานักแสดงชายชื่อดังคือนาย รัฐภูมิโตคงทรัพย์ หรือฟิล์ม และดีเจชื่อดังนายวิเชียร กุศลมโนมัย หรือดีเจเพชรจ้า นอกจากนี้ยังมีญาติของนายรามารัศมีรามา หรือเมธสามีนักแสดงสาวชื่อดังหยาดทิพย์ราชปาล มีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์โกธิ ขณะที่แฟนเก่าของเมธรามา ก็ยังมีเส้นทางการเงินพัวพันกับบริษัทมีเดียเพย์และนายอภิรักษ์โกธิอีกด้วย